เรานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วมือก็จะมาวางแบบนี้ ก็จะแบบ พาร์กินสัน นั่นก็คือโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาท สวัสดีค่ะ วันนี้วรุตาจะไปหาหมอฟันค่ะ เพราะว่าจะไปทำฟันปลอม ไปเข้าเมืองด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลปากช่องนานา2เราได้ข้อมูลจากหมอฟันแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ แวะมาทานข้าว ร้านครัวบุภาสุรพลนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารประจำของเราเลยค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ในซอยที่วรุตาอยู่นะคะ ผัดผักบุ้งพริกแกงค่ะโหสามีกินแบบเกือบหมดจานแล้วค่ะ นี่คืออาหารจานโปรดของเขาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ราดหน้าของวารุตา หมดค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปหาหมอฟันก็ได้มา2คลินิกด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่วรุตาไปหาหมอฟัน เพราะว่าจะไปทำฟันปลอม ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ดูวรุตามาตลอดจะเห็นว่าวรุตาไปหาหมอฟันบ่อยมาก แล้วโดนถอนไปหลายซี่วันนี้ก็เลยไปถาม เพราะว่าข้างเนี้ยเคี้ยวข้าวไม่ได้ ใช้แต่ข้างนี้อย่างเดียวจนทำให้ข้างนี้ทรุด ถ้าเป็นฟันปลอมฐานพลาสติกเขาคิด 2,000 ฟันปลอมฐานโลหะ 8,500 แล้วก็มีฟันปลอมอีกนะคะว่าซี่ละ 500 บาท คราวนี้ก็มาฟังกันเลยนะคะว่าวารุตาเป็นอะไรบ้าง โรคที่ไม่อยากจะเป็น แต่มันเป็นไปด้วยในเรื่องของระบบร่างกายเราเอง แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานด้วย แล้วก็เรื่องของวัยของเราด้วย คือพื้นฐานจริงๆแล้วนะคะวารุตาจะเป็นคนที่เลือดลมไม่ดี ที่เลือดลมไม่ดีแล้ว ก็จะทำให้เขาเรียกว่ามีความดันต่ำ ทำอะไรก็เวียนหัว นั่งรถกลับหลังก็เวียนหัว เป็นมาตั้งแต่ตอนที่เป็น เขาเรียกว่าตอนเริ่มต้นสาวๆ ประมาณตอนอายุ 20 ต้นๆแล้วค่ะ ตอนนั้นไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น ข้างนอกหิมะตก แล้วข้างในก็เปิดเครื่องทำความร้อน คือหายใจไม่ออกเวียนหัวมากจนต้องขออนุญาตขอเปิดหน้าต่างขอลมเย็นๆเข้ามาปะทะหน้าไม่อย่างนั้นคือเหมือนกับตัวเองรู้สึกเหมือนจะขาดใจตายเลยทีเดียว ตอนนั้นอายุประมาณอยู่ที่ประมาณ20 23 ปีนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ เป็นแบบนี้ก็ได้ยินคำแนะนำจากหลายๆท่านบอกว่าเธอต้องดื่มเบียร์เธอต้องดื่มไวน์นะเพื่อที่จะเพิ่มความดันวรุตาก็พยายามที่จะหา ก็เรียกว่าหามาดื่ม แต่ความที่เราดื่มก็เรียกว่าดื่มนิดเดียวก็เมา เพราะว่าระบบของร่างกายมันเผาผลาญไม่ได้ เลือดลมมันไม่วิ่งทำให้แอลกอฮอล์เวลาเราดื่มเข้าไปมันเหมือนกับมันน้อยแต่มันเยอะมาก จนทำให้วรุตานี่เกิดอาการเมาได้ง่ายๆ คือแค่ ดม ก็ เริ่มจะมีอาการเมาแล้วค่ะ ลูกสาวยังพูดอยู่เสมอว่าแม่แค่เดินผ่านแม่ก็เมาแล้วประมาณนั้น แล้วเมื่อมาถึงมาอยู่ที่ เยอรมัน เราต้องทำงานในช่วงแรกๆ แล้วก็ตลอดเวลาระยะเวลาในช่วง 20 ปีนะคะ คือ ทำงานหนักมาก เพื่อที่จะก็เรียกว่าสร้างฐานะเราเอง เราทำงานจนลืมดูแลสุขภาพทั้งคู่ เริ่มแรก จากที่วรุตามีปัญหาเรื่องของเลือดลมไม่หมุนเวียน คือเลือดลมเขาเรียกว่าความดันน้อยอยู่แล้ว ยิ่งไปเจออากาศหนาวเลือดลมที่มันไม่ค่อยจะวิ่งอยู่แล้ว มันก็ยิ่งหดตัว พอยิ่งหดตัวมันทำให้เราเวลาเรากินอะไรเข้าไปแล้วมันอืดท้อง พออืดท้องแล้วเหมือนกับคนค่า9 เดือน พออืดแล้วมันก็เรียกว่าเราถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้เลยบางครั้งวรุตา 3-4 วันคือไม่ถ่ายบางครั้งเป็นสัปดาห์ พอเราไม่ได้ถ่ายเอาของเสียออก แต่เรากินเข้าไป มันก็เลยทำให้ระบบมันเริ่มรวน คือ ยืนยืนอยู่ก็จะวูบก็จะวูบ แล้วก็จะมีความรู้สึกแบบ มันไม่สบายตัวไม่สบาย คืออะไรที่ของเสียอยู่ในร่างกายเราเยอะๆ แล้วมันหมุนเวียนอยู่ในระบบ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เวียนหัว สุขกายสุขใจคือมันไม่มีเลย มันมีแต่อาการแบบ คือไม่รู้จะบอกยังไง คือหาความสุขไม่ได้ แล้วพอเราท้องเราป่อง ระบบย่อยอาหารทำงานไม่ได้ ท้องป่อง ท้องอืด ลมไม่ได้ออกข้างล่าง แต่ออกแต่ดันขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงหน้าอกแบบนี้ พอมาอยู่ที่หน้าอกมาดัน ทำให้หายใจไม่ออก พอหายใจไม่ออกอันเนี้ยคือปัญหา คือความเป็นความตาย เพราะว่าเราต้องใช้ลมหายใจ แต่ถ้าเกิดเราหายใจอ่ะไม่ได้อ่ะ มันก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่าโห เราเป็นอะไรนะ คราวที่แล้วนะคะ วารุตาก็เลยไปหาหมอ หมอก็เลยบอกว่า เป็นที่ท่อน้ำดีของเธอไม่หลั่งน้ำ มาย่อยอาหาร ทำให้เธอท้องอืด แต่พอไปเช็คที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเธอเป็น ไขมันพอกตับ แล้วระยะเวลาเกือบ 20 ปีที่วรุตาทำงาน แล้วทำหมอนวด แล้วเข่าข้างขวา วรุตาจะมีขาที่เขาเรียกว่าไม่เท่ากัน มองเผินๆอาจจะเหมือนกับเท่ากัน แต่จริงๆแล้วมันไม่เท่ากัน เพราะอีกขาหนึ่งจะอยู่อย่างนี้ อีกขาหนึ่งจะอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าขาไม่เท่ากันมาแต่กำเนิด แต่เป็นเพราะว่า เราไปทำหมอนวดแล้วนวดที่แบบเตียงแบบ ก็เรียกเตียงแบบเหมือนกับเตียงไทยประมาณนะ และต้องใช้ขาขวาหยั่งลงไปตลอด มันก็เลยเหมือนกับ เอาเข่าลง เข่าลงทุกวัน กระดูกมันก็เลยล่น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 มาจากเข่าขึ้นมาจนถึงตรงนี้ ตรงนี้แล้วส่งผลอะไร นั่นก็คือส่งผลให้เหงือกอักเสบ พอเหงือกอักเสบฟันก็หลุดร่อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อ วรุตาจะไปหาหมอฟันบ่อยมากที่ประเทศเยอรมัน หาเท่าไหร่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนฟันก็เริ่ม ก็เรียกว่าเริ่มโยก เริ่มโกรน หมอก็ต้องบอกว่าถอนทิ้ง ถอนทิ้ง จนสุดท้ายวรุตาเหลือแค่ข้างนี้ข้างเดียว ส่วนอีกข้างนี้คือเคี้ยวไม่ได้ เพราะว่าฟันมันไม่ครบ เวลามากระทบกันมาเคี้ยวมันก็เคี้ยวไม่ได้ ก็เลยใช้ข้างนี้ ใช้ไปใช้มาข้างนี้ก็เริ่มจะรวนเนื่องด้วยว่าใช้เขาเยอะ ส่วนข้างนี้ไม่ได้ใช้ก็เลยขาดความสมดุลของโครงสร้างหน้า บางครั้งหน้าของวรุตาจะไม่เท่ากัน ก็เลยบางทีต้องแบบอยู่เงี้ย แล้วสังเกตจากตรงไหนว่าหน้าเราไม่เท่ากัน สังเกตดูจากปาก ถ้าปากเราแบบมันข้างนึงเบี้ยวขึ้นข้างนึงเบี้ยวลงแสดงว่าเราไม่เท่ากัน ก็เลยต้องพยายามปรับอย่างนี้ทำให้กับหน้าตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งหนึ่งที่วรุตาเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า ความที่เราทำงานเยอะ แล้วร่างกาย ระบบร่างกายเลือดมันไม่ดี มันก็เลยทำให้ เกิดความผิดปกติ ลุกเข้าห้องน้ำตอนเที่ยงคืน แทบจะเอาชีวิตไม่รอด นั่งโถส้วมไม่ไหว นอนราบลงไปกับพื้น คือ นิ่งไปเลย ตอนนั้นมีความรู้สึกเหมือนตัวเองแบบ จะบอกยังไงว่า คือมันเป็นช่วงที่บอกว่า ชีวิตเราจะดับลงแต่เพียงเท่านี้เลยเหรอ ทำให้เหมือนกับเราฉุกคิดขึ้นมา แล้วพอหลังจากนั้นนอนไปพักใหญ่ก็ลุกขึ้นมาได้ก็กลับมานอนที่เดิม แล้วเป็นครั้งแรกไม่พอ วารุตาก็ยังเป็นรอบที่สองไปวูบอยู่ในห้องน้ำเหมือนเดิม เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรายังคงทำกิจกรรมอยู่แบบเหมือนเดิม ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าพอเริ่มอาการดีขึ้นก็คิดแต่เรื่องงานสุขภาพไม่ต้องคิดถึง ทำให้พอเราเกิดครั้งที่สองก็เลยมีปัญหาแล้วว่าเธอต้องตัดสินใจนะเขามาเตือนแล้วนะ เมื่อวารุตามีปัญหาเรื่องเลือดลม ไม่ดีมันก็เลยทำให้หน้า เป็นฝ้าแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้ดูแล ส่วนเรื่องขา หลังจากที่กระดูกมันเขาเรียกว่าล่นล่นล่นขึ้นมาเรื่อยๆพอล่นขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้าย เวลาวรุตานอนคือนอนไม่ได้นะคะเพราะว่าเหมือนกับ เขาไปทับเส้นประสาทพอทับเส้นประสาทแล้วเส้นเราจะไอ้ขาเราจะแบบสั่นยิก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 กลางคืนแฟนยังบอกว่าโอ้ยเธอนอนชักกระตุกประมาณนั้นคือเหมือนกับอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยประมาณนั้น เส้นเลือดขอดก็ตามมาคือเลือดเวลาลงไปแล้วขึ้นไม่เป็นคือเขาไม่มีแรงดันขึ้นเลือดดำที่หลังจากที่ร่างกายใช้แล้วจะดันขึ้นมาสู่หัวใจปั๊มแล้วก็ผ่านหัวใจเพื่อจะกลายมาเป็นเลือดแดงไม่ได้ขังอยู่เฉพาะข้างล่างอย่างเดียวเป็นอยู่นานมากจน เขาเรียกว่าไงไม่ได้ดูแลตัวเองจนเส้นเลือดมันโป่งออกมาเป็นก็เรียกว่าตรงใต้เข่ามันนูนออกมาเป็นแบบนี้เลยแฟนบอกว่าเธออะไรน่ะ ให้ไปผ่าตัดซะเพราะว่ามันจะดูแล้วมันน่ากลัวมากวารุตาก็เลยยอมไปผ่าตัด เส้นเลือดข้างซ้ายข้างเดียวส่วนข้างขวาวารุตาบอกว่ารอก่อนไม่อยากจะผ่าตัดเยอะ เพราะว่าหมอก็แนะนำบอกว่าให้เธอผ่าทีเดียวไปเลยสองขาให้มันจบสิ้นไปประมาณนั้นปัญหานี้นะคะก็ยังคงมาจนถึงปัจจุบันวารุตาจะ ยืนนานก็ไม่ได้คือเลือดจะลงไปกองอยู่ข้างล่างแล้วเส้นเลือดจะปูดออกมาเหมือนกับเขาเรียกว่าตัวไส้เดือนเลยอะแฟนยังบอกเลยบอกว่าขาเธอเหมือนกับลายแผนที่เป็นเส้นก็เรียกว่าเป็นเส้นแม่น้ำเส้นภูเขาเส้นเนินเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกแบบ เราต้องหาทางออกให้กับร่างกายของเรา ว่าเราจะ เลือกอะไรจะเลือกเงินหรือว่าเลือกสุขภาพ แล้วก็พอมาถึงเรื่องของแฟน แฟนวรุตาเป็นพาร์กินสันนะคะ คือมือสั่น เวลาเรานั่งกินข้าวด้วยกันแล้วมือก็จะมาวางแบบนี้ ก็จะแบบพาร์กินสัน นั่นก็คือโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาท แล้วเขาจะมีปัญหาเรื่องเข่ามาก โดยเฉพาะฤดูหนาว เขาขาจะบวม ขาจะเจ็บ แล้วเขาจะต้องใช้ยาแก้ปวดตลอด แล้วก็ในส่วนหนึ่งที่วรุตาเคยเล่า ที่เป็นจุดสำคัญมากๆที่ทำให้เปลี่ยนนั่นก็คือเรื่องของการล้ม ล้มนี้เป็นจุดที่ทำให้เราว่าชีวิตที่เหลือเรา เราจะไปทางไหน มันก็เลยมาเป็นสาเหตุที่เรามาอยู่ที่นี่ แล้วสาเหตุที่เราอยากได้รับแดด เราอยากอยู่แบบธรรมชาติมากที่สุด นั่นก็คือเราไม่มีแอร์ เราไม่มีพัดลม เราอยากให้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟู ถ้าเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราสามารถอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกได้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกล แต่สมัยนี้เทคโนโลยีก็สามารถทำให้เราเหมือนกับอยู่ใกล้ เหมือนกับแม่ย่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้เราได้ตัดสินใจ แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่วรุตามาอธิบายให้กับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องและทุกๆท่านให้รับฟังว่าทำไม บางท่านอาจจะมีคำถามว่าอยู่ที่นู่นก็ได้ ไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ เดี๋ยววรุตาจะมาอธิบายในคลิปหน้าว่าทำไมเราถึงต้องหลุดจากวัฏจักรตรงนั้น แล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ วรุตาปรารถนาให้ทุกท่านได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย